กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้ครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยอุ้ยลูกศิษย์ เพิ่งได้ทานข้าวเช้าเนี่ยเพิ่งได้พัก วันนี้แขกที่สำนักเยอะครับเพราะว่าเป็นวันแม่เป็นวันหยุดทุกคนก็ ต่างพาแม่มาไหว้ปู่นะครับก็ คนล้นสำนักอาจารย์เจ็บท้องเลยเมื่อกี้กินข้าวไม่ทันนะนี่ลูกเมื่อกี้นี่ยังเหลือลูกศิษย์อยู่นะแต่ว่า ขออนุญาตมาอัดคลิปก่อนเพราะว่า มันจะซื้อหน่อยซื้อเหล้ากันไม่ทันอ่ะเอาปากกากระดาษขึ้นมากันเลยครับวันนี้ก็ มันจะไม่ทันหวยเนาะ ขอบคุณนะช่วงนี้ลูกศิษย์ดูคลิปเยอะเมื่อวานเราไม่เข้านะลาว หน่อยเราก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้แก้มือเนาะทุกคน อาจารย์ก็แก้บนไปแล้วนะครับนอยวันนี้ชอบ1นะครับทุกคนรูด1วิ่ง1ครับ1 1 9 1 1 1 0 1 7 1 5แล้วก็16ฟังอีกครั้ง19 11 10 17 15แล้วก็16 3ตัวมี119 190 197ฟังอีกครั้ง119 190 197เม็ดเดียว1991นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ปีที่แล้วนี่3ตัวแตกบ่อยนะช่วงสิงหาจำได้ไหมพวก993พวก911อย่างนี้แหละวันนี้119ชนกันอีกแล้วก็ขอให้มา3ตัวเลยถ้ามาวันนี้ก็ นำผลไม้9อย่างจะมีแก้วมังกรด้วยนะมาถวายปู่2ชุดดอกกุหลาบ99ดอก1ชุดถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทร์นะ ขอให้ปู่เมตตาพวกเราส่วนรัฐบาลไทยจุดขอไปแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปให้ทีหลังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะลูกศิษย์ช่วงนี้ FC ดูเยอะนะครับ วันแม่ก็พาแม่มาไหว้ปู่นะครับจะเจออาจารย์ให้มาช่วงบ่ายนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะ ขอบคุณ FC ทางช่อง YouTube ที่ดูเห็นไหมแขกเข้ามาอีกแล้ว ตอนนี้มันตอนอาจารย์อัดคลิปนี่มัน 16:37 นาทีแล้ว 16:37 นาที คิดดูว่า มันค่ำหรือยังแต่ว่าแขกก็ยังเยอะใครดูจบคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยใครดูจบครับได้อะไรกินกันนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมานอนพักแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวครับว่าจะหลับสักงีบอยู่ <laughs> ลูกศิษย์มา ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจเนาะแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเดี๋ยวอาจารย์ แจ้งวันไลฟ์สดก็วันที่15แล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวจะอัดคลิปให้อยู่ใครอยากได้รัฐบาลไทยก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวอาจารย์จะอัดคลิป สดๆให้นะครับขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน มาวันนี้พอแค่นี้แหละเอาขอ3นาทีนะคลิปนี้นะเฮงๆรวยๆอ่ะรับพรครับขอให้ลูกศิษย์ถูก3ตัวตรงกันทั้งบนทั้งล่างรวยทั่วประเทศรวยทั่วแผ่นดินอ่ะไปแล้วสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ